สวัสดีค่ะช่อง Lipasta ค่ะ วันนี้ น้องมะลิจะมาทำสไลม์
เล่นกัน
ใช่ค่ะ
โอเค อ้าวจะเริ่มทำกันหรือยัง
เริ่มทำแล้วค่ะ อุปกรณ์มีชามช้อน
ผิด นี่ช้อนนี่ชาม
<laughs> ขอด้วยนะคะติดจริง
อืม เล่นมุกอีกแล้วสิงโป๊ะ
จืด
อ่ะเริ่มแกะกันเลยนะ
อุปกรณ์ก็มีช้อนชาม
อืม
ปะถูกแล้ว
อันนี้เขาทำมาให้สำเร็จรูปเลย แค่ผสมก็เสร็จเลย
แล้วก็เล่นจุ๊บจ้าจุ๊บจ้าได้เลย เอ้า
เอากระเด็นอีก ได้มา สองขวด
มันปุ๊บปุ๊บ
สองขวด
เรา
อืมตาม
เราเทอะไรก่อนเหรอ
ตามขั้นตอนนะครับ ก็ขวดที่หนึ่ง ลงไปเลยนู่น
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวขยับก่อนจุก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 เรา เปิดฝาเทเลยกันดีกว่านี่สไลม์สีม่วง
ไม่เอา ให้หมดเลยเหรอ
ครึ่งขวดก่อนก็ได้ อือสูงๆเลยยืนขึ้นมาสูงๆเออ ไหว
พอยัง
นี่มันก็สไลม์แล้วหรือเปล่าเละๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง อือบีบไปเลยอือ บีบอีก อือโอเค มา อันนี้ช้อนตัก แหวบ
แล้วก็นี่เหรอ
เก็บไปก่อนแล้วขวดนี้เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนค่อยๆเทให้
เทให้หน่อยค่ะพ่อ
โอเคเทแล้วนะ หนูไม่ได้คนไปเรื่อยๆ
มันเริ่มเป็นสไลม์แล้วว่า
เอาช่อพอก่อน ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
เราอะไรพักพักหนึ่งเหรอ
ให้ส่วนผสมมันเข้ากันได้ดีก่อน
ถ้าตอนนี้จับได้ไหม
ถ้ายังเหนียวอยู่อย่างเงี้ยน่าจะยังไม่ได้นะต้อง
อยากลองจับ
เดี๋ยวอีเดี๋ยวอีต้องใส่ลงไปอีกนิดนึง
เริ่มใส่สิ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย
เทได้
จุให้เท่านี้เลย
ว้าน่าจะเป็นสไลม์แน่นอนเท่านี้
อ่ะคนไปให้ทั่ว
มันเหมือนจะมือเลอะเลย
ใช่รู้สึกเหมือน จะยังน้อยไปต้อง หยือก็หอมดีนะ เทเพิ่มเทเพิ่ม
มันจะเลอะมือแล้วอ่ะ
ก็เทเพิ่มให้
เทเทเท
หวี เอาเป็นว่า หมดเลยแล้วกัน
โอ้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  เขาให้ใส่หมดอยู่แล้วหนูรู้
จริงเหรอ โอเคคนได้เลย
พ่อพงใส่ได้นะ
คนก่อน ดูซิว่าจะเหนียวขึ้นไหม นี่ไง ช้อนหักเลย ใส่ต้องใช้มือซะแล้ว
ถูถูถูไปแล้วมันก็ออก
เออเอามาพร้อมเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม ติดมือติดมือ เปิดเปิดเปิดเติมออกมาอีกเลย
อันนี้เหรอ
ใช่เลย
เทแล้วนะ
เทเลยเหลือเยอะไหมคะ พอแล้วพอแล้ว อือ
พอแล้วแค่ไหนก็พอ
ไม่รอมาแล้วตาออกไปอีกไหม
แป๊บแป๊บแป๊บ มันก็ยังหนักอยู่นะ
เย้ เย้
สำเร็จไหม
น่าจะสำเร็จแหละ สบายมาก เอาขึ้นไปกันก็ได้ค่ะ ทำสไลม์ได้ หนึ่งก้อนติดหนึบหนึบยืย ยืย
ก็ลาคลิปยัง
อ่ะ
ลาคลิปยัง
ได้
สำหรับ คลิปนี้น้องมะลิก็ต้องลาไปเล่นก่อนต่อไปนะคะ
ติดมือนั่นคืออะไรอ่ะ
คือสไลม์ค่ะ
อ่ะบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ที่ช่องน้องมะลิด้วยนะคะกดกระดิ่งดิ้งดัง
โอเค บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บ บาย หยีหยี
<laughs>